เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ตั้งอยู่ในตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีพื้นที่ หกสิบแปดจุดเก้าเจ็ด ตารางกิโลเมตร แบ่งเป็น สี่ เขตพื้นที่พัฒนา มีการจัดตั้งชุมชนจำนวน เจ็ดสิบ ชุมชน มีประชากรทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน มีรายได้เฉลี่ยประชากร เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทต่อคนต่อปี ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพค้าขาย เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี มีกรอบอัตรากำลังทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คน รวมถึงพนักงานจ้างตามภารกิจต่างๆ และมีรายได้ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสามล้านเจ็ดแสนหกพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาท สี่สิบแปด สตางค์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรายได้จากภาษีท้องถิ่นและงบประมาณจากภาครัฐ เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ นครสุราษฎร์ธานี เมืองน่าอยู่ จากวิสัยทัศน์สามารถนำมากำหนดประเด็นยุทธศาสตร์ของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีได้ หก ยุทธศาสตร์ โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาชุมชนอย่างรอบด้าน เปิดโอกาสให้ประชาชนและหน่วยงานภายนอก เข้ามามีส่วนร่วมในการเสนอแนะ แสดงความคิดเห็นในการวางแผนพัฒนาท้องถิ่น เพื่อให้การดำเนินงานของเทศบาล สามารถแก้ปัญหาได้จริง และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในเขตเทศบาล ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหารจัดการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การพัฒนาและใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารจัดการและการเข้าถึงของประชาชน ทำให้สะดวกรวดเร็ว และเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ระบบสารสนเทศในการวางแผนงบประมาณ แดชบอร์ด ฝ่ายแผนงานและงบประมาณ มีภารกิจในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ การจัดทำเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย รวมถึงการติดตามและประเมินผล พบปัญหาในระหว่างปีงบประมาณ อาทิ ข้อมูลโครงการตามแผนพัฒนาท้องถิ่นมีรายละเอียดมาก ขาดความเชื่อมโยงระหว่างแผน งบ ติดตาม ยุ่งยากในการค้นหาและสรุปข้อมูล การเปิดเผยข้อมูลต่อภาคประชาชน ยังขาดการสรุปงบประมาณที่เป็นปัจจุบัน ขาดการจัดเก็บข้อมูลในรูปแบบ Machine Readable Format และในระบบ Cloud ทำให้ไม่สามารถนำข้อมูลไปใช้ในการวิเคราะห์และตรวจสอบความโปร่งใสของเทศบาลอย่างสะดวกรวดเร็วได้ ดังนั้นเทศบาลจึงจัดทำระบบสารสนเทศด้านการวางแผนและการบริหารงบประมาณ เพื่อนำเสนอข้อมูลในรูปแบบแดชบอร์ดที่สะดวกเข้าถึงง่ายแบบเรียลไทม์ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายระบบราชการ สี่ สี่จุดศูนย์ อันมีปัจจัยแห่งความสำเร็จจากการสร้างความร่วมมือ ระหว่างภาครัฐและประชาชน อันเป็นการปฏิบัติตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการบริหารจัดการ ได้แก่ ลดระยะเวลาในการสรุปข้อมูลได้อย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ลดระยะเวลาในการค้นหาข้อมูลได้เฉลี่ย สิบห้า นาทีต่อรายการ ลดระยะเวลาในการเดินทางมายังสำนักงานเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เพื่อขอข้อมูล ทุกภาคส่วน สามารถเข้าถึงและมีฐานข้อมูลเพื่อการตรวจสอบ และปฏิบัติงานด้านการวางแผนและบริหารงบประมาณ เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ ที่มีภารกิจสำคัญในการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน นักท่องเที่ยว พร้อมมุ่งมั่นให้บริการสาธารณะอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อยกระดับความปลอดภัยให้ครอบคลุม เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีจึงได้ดำเนินโครงการติดตั้ง กล้องโทรทัศน์วงจรปิด หรือ ซี ซี ที วี อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน รวมทั้งสิ้น หก ระยะจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก จุดติดตั้ง คิดเป็นจำนวนกล้องทั้งหมด หกร้อยสามสิบ ตัว โดยใช้งบประมาณรวม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท ทั้งจากงบของเทศบาลและการสนับสนุนจากสำนักงบประมาณ เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการพัฒนา และเพิ่มประสิทธิภาพระบบ ซี ซี ที วี ให้ครอบคลุมทั่วพื้นที่ ทั้งเพื่อป้องกันเหตุอาชญากรรม ติดตามผู้กระทำผิด และช่วยบริหารจัดการสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างทันท่วงที ระบบกล้อง ซี ซี ที วี ยังบูรณาการการใช้งานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ อาทิ ตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานี ตำรวจภูธรจังหวัด และกรมเจ้าท่า เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและนักท่องเที่ยว ประโยชน์ของระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิดของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี มีดังนี้ เพิ่มความปลอดภัยลดอาชญากรรม สร้างความเชื่อมั่น ยกระดับความมั่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาเยือน เป็นหลักฐานทางกฎหมาย บริหารสถานการณ์ฉุกเฉินได้ทันท่วงที เช่น วาตภัย อัคคีภัย หรือภัยพิบัติอื่นๆ ได้รวดเร็ว รักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ รองรับภารกิจพิเศษ เช่น การรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์ หรือการเยือนของบุคคลสำคัญ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการขอใช้ภาพจากกล้อง ซี ซี ที วี ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเก้า รายการ ไลน์ Official Account เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี มุ่งมั่นพัฒนาเมืองให้เป็นเมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City ด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัล และการสื่อสารมาใช้เป็นเครื่องมือหลักในการให้บริการประชาชน หนึ่งในนวัตกรรมที่สำคัญ คือการนำ ไลน์ Official Account มาใช้ เพื่อเชื่อมโยงการสื่อสารแบบสองทาง ระหว่างเทศบาลกับประชาชน ช่องทางนี้ช่วยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนสามารถติดต่อขอรับบริการต่างๆได้ โดยไม่ต้องเดินทางมาเอง และสามารถติดตามสถานะการดำเนินงานได้ทันที เจ้าหน้าที่เทศบาลสามารถรับเรื่องและดำเนินการแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ผ่านระบบ Back Office ที่เชื่อมต่อกับ ไลน์ Official Account นอกจากนี้ ผู้บริหารยังสามารถติดตามตรวจสอบการดำเนินงาน เพื่อให้การบริการโปร่งใสและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด แอปพลิเคชัน เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ในยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทสำคัญในการดำเนินชีวิตประจำวัน การบริหารจัดการงานภาครัฐเองก็ต้องปรับตัวให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลง เพื่อยกระดับคุณภาพการให้บริการประชาชน ภาครัฐ เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ จึงได้เล็งเห็นความสำคัญของการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ เพื่อยกระดับคุณภาพการให้บริการ และเพิ่มความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ ลดเวลา ลดค่าใช้จ่าย ในการติดต่อราชการ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการดำเนินงานการให้บริการได้อย่างสะดวกรวดเร็วและโปร่งใส การพัฒนาแอปพลิเคชัน จึงเป็นส่วนหนึ่งของการก้าวไปสู่เมืองอัจฉริยะ Smart City เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จึงจัดทำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี โดยสามารถตรวจสอบข้อมูลและยื่นเรื่องขอรับบริการจากเทศบาลที่เปิดให้บริการได้อย่างสะดวกรวดเร็ว พร้อมติดตามข่าวสารผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา และบริการต่างๆอีกมากมาย อาทิเช่น แจ้งเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ชำระค่าภาษี ค่าบริการ สวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและคนพิการ ลงทะเบียนสัตว์เลี้ยง จองคิวขออนุญาตก่อสร้าง ข้อมูลแหล่งท่องเที่ยว ติดต่อเทศบาล นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมข้อมูลไปยังเพจ Facebook YouTube ของเทศบาลได้อีกทางด้วย ความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการตอบสนองต่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น มีการกำหนดมาตรฐานงานและระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรม และมีระบบการติดตามประเมินผลการให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน ศูนย์ดำรงธรรมเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เมื่อประชาชนได้รับความเดือดร้อน หรือรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม เสียงของพวกเขาควรได้รับการรับฟังและตอบสนองอย่างเหมาะสม นั่นจึงเป็นบทบาทสำคัญของศูนย์ดำรงธรรม ศูนย์ดำรงธรรมเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี คือหน่วยงานกลางในการรับฟัง รับเรื่องร้องเรียน ให้คำปรึกษา แก้ไขปัญหา และสร้างการมีส่วนร่วมกับประชาชนอย่างแท้จริง เรามุ่งมั่น สร้างกระบวนการทำงานที่เป็นมาตรฐาน รวดเร็ว เป็นธรรม และโปร่งใส ด้วยการคุ้มครองข้อมูลผู้ร้อง พร้อมกำหนดระยะเวลาดำเนินงาน โดยแจ้งผู้ร้อง และรายงานผลอย่างชัดเจนภายใน สิบห้า วันโดยจะมีการติดตาม ดำเนินการและประสานงานกับสำนักกองที่รับผิดชอบ เป็นระยะทุก สามสิบ วันจนกว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ดำรงธรรมเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนจำนวน สองร้อยสิบสี่ เรื่อง สามารถดำเนินการแก้ไขจนแล้วเสร็จไปแล้ว สองร้อยหก เรื่อง คู่มือมาตรฐานการให้บริการสาธารณสุข ซี ยู พี เมืองเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านสุขภาพ เราให้ความสำคัญกับการยกระดับบริการสาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนได้รับการดูแลที่มีมาตรฐานและเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม ครอบคลุมทุกมิติ ได้แก่ ส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค รักษาพยาบาล และฟื้นฟูสมรรถภาพเพื่อให้การบริการด้านสาธารณสุขเป็นไปในทิศทางเดียวกัน มีคุณภาพสามารถประเมินประสิทธิภาพในการให้บริการได้อย่างถูกต้อง สร้างความมั่นใจแก่ประชาชน และสร้างความพึงพอใจให้กับผู้มารับบริการ ทีมสหสาขาวิชาชีพจึงได้จัดทำคู่มือมาตรฐานการให้บริการด้านสาธารณสุข เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการเชื่อมโยงการทำงานของศูนย์บริการสาธารณสุข กับโรงพยาบาลแม่ข่ายอย่างเป็นระบบและไร้รอยต่อ นอกจากนี้คู่มือมาตรฐานการให้บริการด้านสาธารณสุข ซี พี จี ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการบริหารจัดการทรัพยากรทางการแพทย์ ทั้งยา เวชภัณฑ์ หรือการตรวจทางห้องปฏิบัติการต่างๆ ได้อย่างคุ้มค่า ลดการตรวจรักษาที่ไม่จำเป็น และมุ่งเน้นการดูแลที่ตรงจุด สิ่งเหล่านี้ล้วนนำไปสู่การสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชน ในการได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญอย่างแท้จริง ด้วยความใส่ใจและคุณภาพที่เหนือกว่า ระบบการติดตามประเมินผลการดำเนินการรับเรื่องร้องเรียนและเหตุรำคาญ เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีตระหนักดีว่าการตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างรวดเร็วถูกต้องและเป็นธรรม คือหัวใจของการบริหารจัดการที่ดี จึงจำเป็นต้องมีรูปแบบมาตรฐานการปฏิบัติงานให้เป็นไปในแนวทางเดียวกัน และมีการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้จัดทำคู่มือการจัดการข้อร้องเรียนและเหตุรำคาญ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ใช้เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติงาน ตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า และเป็นไปตามแนวทางการประเมินมาตรฐานคุณภาพระบบบริการอนามัยสิ่งแวดล้อม ประเด็น การจัดการเหตุรำคาญของกรมอนามัย และมีช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนที่หลากหลาย และมีระบบกลไก ขั้นตอนการปฏิบัติงานอย่างเป็นรูปธรรม และเจ้าหน้าที่งานอนามัยสิ่งแวดล้อมจะรับเรื่องและเริ่มดำเนินการทันที โดยลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง พร้อมให้คำแนะนำการแก้ไขเหตุรำคาญ ภายใน สาม วันทำการ หลังจากได้รับการมอบหมาย จากความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาให้ประชาชน โดยมีคู่มือและระบบกลไกการติดตามดังกล่าว ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี รับเรื่องร้องเรียนรวมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เรื่อง สามารถยุติเรื่องได้ภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เรื่อง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง และสามารถยุติข้อร้องเรียนได้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เพิ่มเติมอีกจำนวน สาม เรื่อง รวมเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เรื่อง คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ซึ่งแสดงถึงความรับผิดชอบของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชนให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ระบบการติดตามประเมินผลการสนทนากลุ่ม โฟกัสกรุ๊ป อีกหนึ่งกิจกรรมที่มีระบบติดตามประเมินผลการให้บริการสาธารณะแก่ประชาชนที่เป็นรูปธรรม นั่นคือการสนทนากลุ่มโฟกัสกรุ๊ป เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีได้ดำเนินการจ้างที่ปรึกษาเพื่อประเมินผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนำเทคนิคการสนทนากลุ่ม เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลจากการสนทนากับกลุ่มผู้ให้ข้อมูลหลัก ซึ่งประกอบด้วย ประธานชุมชน กลุ่มแกนนำสตรี กลุ่มแกนนำสุขภาพชุมชน กลุ่มชมรมผู้ประกอบการ กลุ่มสภาเด็กและเยาวชน และกลุ่มชมรมผู้สูงอายุที่อยู่ในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเพื่อศึกษาและวิเคราะห์สภาพปัญหาอุปสรรค และข้อจำกัดที่มีผลกระทบในการดำเนินโครงการ จากการดำเนินงานตามแผนพัฒนาของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด โดยจัดในพื้นที่ทั้ง สี่ เขตพัฒนา จากการดำเนินการสนทนากลุ่ม พบปัญหาอุปสรรคและข้อจำกัดเช่น ปัญหาจราจรติดขัดบริเวณหน้าโรงเรียนเทพมิตรศึกษา และมีสัญญาณไฟจราจรติดกัน สอง จุด ส่งผลให้เกิดการจราจรติดขัด และเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย และอยากให้เทศบาลทำฟุตบาทให้ประชาชนนักเรียน สามารถเดินได้สะดวกปลอดภัยไม่เกิดอันตราย จากปัญหาดังกล่าว เทศบาลได้ดำเนินการตรวจสอบความคิดเห็นจากประชาชนผู้ใช้เส้นทางคมนาคม และประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว ทั้งในรูปแบบออนไลน์และการสัมภาษณ์ รวมจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ชุด ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่ร้อยละ เก้าสิบสี่จุดแปดห้า เห็นว่าหากเทศบาลดำเนินโครงการก่อสร้างสะพานลอยหน้าโรงเรียนเทพมิตรศึกษา จะช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัดในช่วงเวลาก่อนเข้าเรียนและเลิกเรียน และช่วยลดอุบัติเหตุได้ ซึ่งเทศบาลจะได้นำความต้องการดังกล่าวบรรจุในแผนพัฒนาท้องถิ่น และจัดหาแหล่งงบประมาณในการดำเนินการต่อไป แผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาท่อระบายน้ำอุดตัน เทศบาลได้วางแผนระยะยาว โดยเมื่อได้รับคำร้อง เจ้าหน้าที่จะเข้าดำเนินการสำรวจพื้นที่ภายใน สาม วัน หลังจากนั้นดำเนินการจัดส่งเครื่องจักรกลพร้อมพนักงานดูดโคลนเลนในวันถัดไป รวมระยะเวลาดำเนินการแล้วเสร็จภายใน สามถึงห้า วัน แผนปฏิบัติการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เทศบาลมีสถานีดับเพลิงจำนวน สาม สถานี โดยแบ่งพื้นที่รับผิดชอบที่ชัดเจน โดยต้องออกจากสถานีดับเพลิง หรือที่ตั้งให้รวดเร็วที่สุดไม่เกิน แปดสิบ วินาที และการเดินทางไปยังพื้นที่เกิดเหตุ ควรใช้ระยะเวลาไม่เกิน แปด นาที นอกจากนี้ยังมีศูนย์วิทยุสื่อสารรับแจ้งเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจัดโครงการฝึกซ้อมป้องกันและระงับอัคคีภัย โดยสมมุติสถานการณ์เสมือนจริงให้กับพนักงานปีละหนึ่งครั้ง โปร่งใสขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการวางแนวทางการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน มีการแต่งตั้งภาคประชาชน เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจสอบภารกิจต่างๆขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เดินหน้าเชิงคุณธรรม ด้วยแนวทางป้องกันการทุจริต โปร่งใส ตรวจสอบได้ และเชื่อมโยงประชาชนทุกภาคส่วน เทศบาลได้จัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และประกาศใช้เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะรายงานผล สอง ครั้งต่อปี ตั้งแต่เดือนเมษายนและตุลาคม เพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสในทุกระดับ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีโครงการในแผน ห้าสิบเอ็ด โครงการ ดำเนินการแล้วเสร็จ สี่สิบหก โครงการ คิดเป็น เก้าสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ แสดงถึงความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนเพื่อความโปร่งใส ตัวอย่างการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต เช่น โครงการประเมินคุณภาพการให้บริการในการรับชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งผลการประเมินพบว่าคุณภาพการให้บริการในการรับชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างโดยรวมอยู่ในระดับดีมาก โครงการพัฒนาคุณภาพการให้บริการประชาชนตามหลักธรรมาภิบาล โดยดำเนินการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากประชาชน ผ่านการใช้งานระบบรับคำร้องทางเว็บไซต์เทศบาล และแอปพลิเคชัน ไลน์ โครงการ Delivery Service ของสำนักช่าง ระบบดังกล่าวจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คำร้อง แก้ไขให้ประชาชนแล้วเสร็จจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คำร้อง การแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ร่วมกับชุมชนและตัวแทนประชาชน แต่งตั้งนายไพฑูรย์ทองปาน และร้อยตำรวจเอกวิเชียรทองนวล เป็นคณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาเทศบาล คณะกรรมการมีหน้าที่สำคัญดังนี้ ติดตามการเบิกจ่ายงบประมาณและผลโครงการไตรมาสละหนึ่งครั้ง พร้อมรายงานต่อนายกเทศมนตรี พิจารณา ที โอ อาร์ จ้างที่ปรึกษาและเครื่องมือประเมินผล รายงานและเสนอความเห็นต่อผู้บริหาร เพื่อส่งต่อสภาเทศบาลและคณะกรรมการพัฒนาเทศบาล การมีภาคประชาชนเป็นกรรมการ เป็นกลไกให้เกิดการกระจายอำนาจ โปร่งใสตรวจสอบได้ ซึ่งสร้างความเชื่อมั่นและยกระดับธรรมาภิบาลท้องถิ่น การดำเนินโครงการประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาว เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีร่วมกับภาครัฐ เอกชน ภาคประชาชน และภาคีเครือข่าย จัดการประชุมเตรียมงานอย่างเป็นระบบ เปิดพื้นที่รับฟังความคิดเห็น ตลอดจนแถลงข่าวเปิดงานอย่างชัดเจน และผ่านการเตรียมงานตามมาตรฐาน โดยได้รับมอบหมาย ให้รับผิดชอบดำเนินการจัดกิจกรรมสำคัญรวมทั้งสิ้น เจ็ด กิจกรรมหลักดังนี้ พิธีชักพุ่มเมืองและพุ่มผ้าป่าหน้าบ้าน พิธีเปิดงาน พิธีฉลองถ้วยพระราชทาน พิธีมอบถ้วยพระราชทาน การแข่งขันเรือยาว การจัดนิทรรศการ เทศบาลได้แต่งตั้งภาคประชาชนเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจสอบขั้นตอนการจัดงาน เช่น การประกวดพุ่มผ้าป่า การแข่งขันเรือยาว และการตรวจรับพัสดุผ่านระบบ e-bidding ตามระเบียบทางการ ทุกขั้นตอนตั้งแต่ร่าง ที โอ อาร์ รวมถึงกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างถูกเปิดเผยตรวจสอบได้ และมีภาคประชาชนร่วมเป็นกรรมการ เทศบาลได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญฤกษ์พรสุรีหันษา ร่วมประเมินความพึงพอใจจากผู้เข้าร่วมงาน พบค่าคะแนนสูงถึง แปดสิบหกถึงเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การมีส่วนร่วมของประชาชน การแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ที่มาจากภาคส่วนต่างๆ ทั้งผู้ปกครอง ศิษย์เก่า องค์กรศาสนา ภาคประชาชน และผู้ทรงคุณวุฒิ เพื่อให้มีส่วนร่วมในทิศทางและการพัฒนาสถานศึกษาท้องถิ่นอย่างแท้จริง ทุกกระบวนการดำเนินไปบนพื้นฐานของการมีส่วนร่วม Information การร่วมริเริ่ม Consult ร่วมให้ข้อมูลและแสดงความคิดเห็น Involve ร่วมตัดสินใจ Collaboration ร่วมดำเนินการ Empowerment ร่วมเป็นเจ้าของและติดตามประเมินผล คณะกรรมการศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีได้จัดตั้งคณะกรรมการศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ โดยมีตัวแทนภาคประชาชน คือประธานชมรมผู้สูงอายุจาก ยี่สิบห้า ชมรม เข้าร่วมเป็นกรรมการอย่างเป็นทางการ ทำหน้าที่วางแผน เสนอแนวทาง และขับเคลื่อนกิจกรรมที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้สูงอายุในชุมชน ทั้งด้านคุณภาพชีวิต อาชีพ และสวัสดิการ การแต่งตั้งคณะกรรมการชุมชนเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีแบ่งเป็น สี่ เขตพัฒนา มี เจ็ดสิบ ชุมชน ซึ่งประชาชนในเขตเทศบาลควรได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นของตนเอง และมีบทบาทในการแก้ไขปัญหา โครงสร้างพื้นฐาน เศรษฐกิจ สังคม การจัดการสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ การบำรุงศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชนของตนเอง เป็นตัวกลางระหว่างประชาชนในชุมชนกับเทศบาล ความเสมอภาคและการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม โครงการบริการทำบัตรประจำตัวคนพิการที่บ้าน และส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เพื่อให้บริการเชิงรุกและอำนวยความสะดวกในการทำบัตรประจำตัวคนพิการให้แก่ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้ที่มีแนวโน้มจะมีความพิการทางด้านร่างกาย หรือทางการเคลื่อนไหวถึงที่บ้าน จากการลงพื้นที่ให้บริการถึงบ้านกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ราย ช่วยให้คนพิการสามารถเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการจากภาครัฐได้อย่างเท่าเทียม ไม่เพียงแต่การมีบัตรคนพิการ เทศบาลยังจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้แก่คนพิการและผู้ดูแลคนพิการ หลักสูตร การทำผ้ามัดย้อม และการทำขนมเบเกอรี่ ส่งเสริมให้คนพิการและผู้ดูแลกว่า สามสิบแปด คนที่ร่วมโครงการ ได้รับความรู้และทักษะที่สามารถนำไปต่อยอด สร้างรายได้หลักหรือเสริม เพิ่มคุณภาพชีวิต และลดช่องว่างทางเศรษฐกิจ ภาพรวมของกิจกรรมอยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า โครงการเตียงพยาบาลพันเตียงที่บ้าน เทศบาลตระหนักดีว่า ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ผู้สูงอายุและผู้พิการในชุมชนของเราต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิด ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปโรงพยาบาล และความแออัดในสถานพยาบาล คืออุปสรรคสำคัญที่บั่นทอนคุณภาพชีวิต จึงได้ดำเนินโครงการเตียงพยาบาลพันเตียงที่บ้าน หัวใจสำคัญของโครงการคือการดูแลสุขภาพเชิงรุกถึงบ้าน ให้การดูแลรักษาพยาบาล เปรียบเสมือนมีเตียงพยาบาลในโรงพยาบาลอยู่เคียงข้าง โดยมีทีมแพทย์และสหวิชาชีพของเรา พร้อมให้บริการอย่างครบวงจร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โครงการของเราครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายทั่วทั้ง เจ็ดสิบ ชุมชนในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี โดยไม่เลือกปฏิบัติ ปัจจุบันเราได้ดูแลผู้ป่วยสะสมแล้วกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ราย และกำลังดูแลผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง สามร้อยสี่สิบสอง ราย ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงบริการ ลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลได้อย่างเป็นรูปธรรม กองทุนซาเล้ง เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเล็งเห็นถึงคุณค่าและศักยภาพของพี่น้องซาเล้งจึงได้ริเริ่มกองทุนซาเล้งขึ้น เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการจัดการทรัพยากรทางสังคม ตั้งแต่ต้นน้ำ เรามุ่งมั่นส่งเสริมอาชีพ สร้างความมั่นคงในอาชีพ โดยการจัดระเบียบคนเก็บขยะให้อยู่ภายใต้กติกาเดียวกัน กองทุนซาเล้งไม่เพียงแค่ให้ทุน แต่ยังเป็นกลางน้ำที่เชื่อมโยงพี่น้องซาเล้งเข้าด้วยกัน สร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง เป็นต้นทุนทางสังคมที่มีบทบาทสำคัญ ในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน สร้างงาน สร้างรายได้ สร้างความเข้มแข็งที่เชื่อมโยงภาคส่วนต่างๆ และนี่คือปลายน้ำแห่งความสำเร็จที่สะท้อนถึงการบริหารจัดการทรัพยากรทางสังคมอย่างครอบคลุม กลไกนี้ไม่เพียงช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิก แต่ยังเป็นตัวอย่างของการจัดการทรัพยากรทางสังคม ที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่ร่วมกันสร้างความยั่งยืนทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีไม่ได้มุ่งเน้นแค่การพัฒนาเชิงกายภาพเท่านั้น แต่ยังมุ่งมั่นในการยกระดับ ความเป็นอยู่และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ของประชาชนในพื้นที่อย่างเท่าเทียม โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา และร่วมกำหนดทิศทางของชุมชนตนเอง สร้างโอกาสให้กับทุกกลุ่มในสังคม ถือเป็นแบบอย่างของการพัฒนาเมืองที่ยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ทำให้เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เป็นเมืองที่น่าอยู่ยิ่งขึ้น